คิดยังไงกับผู้ชายหารสองคะ
ผมคิดว่ายังไม่แมนเท่าไหร่ความสัมพันธ์นะครับการที่เขาพาไปเลี้ยงข้าวเนี่ยหรือว่าดูแลค่าใช้จ่ายให้เนี่ยมันคือการลงทุนครับแล้วการที่เราได้ลงทุนหรือว่า invest ลงไปในความสัมพันธ์เนี่ยมันคือการค่อยๆสร้างนึกออกไหมเหมือนคุณสร้างบ้านนะค่อยๆลงเสาเข็มค่อยๆขึ้นชั้น1ชั้น2อ่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแรงแล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเมื่อเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยแปลว่าเขาจริงจังกับคุณนะลองคิดดูสิครับถ้าเกิดว่าเดทแรกเขาไม่เลี้ยงอย่างเงี้ยผู้หญิงเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนคนเนี้ยคงไม่ได้คิดอะไรจริงจังกับเราขนาดนั้นมั้งแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงดูแลให้จะโชว์ power เลยว่าคนนี้จริงจังแล้วก็จะได้แต้มแสดงความเป็น provider เป็นผู้จัดให้หาให้สามารถดูแลผู้หญิงคนนี้ได้พูดง่ายๆคือเราจะชนะใจเขาอะมันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าสมมติว่าอยู่ในช่วงที่ถ้าเกิดการเงินเขามีปัญหาจริงๆหรืออะไรอะแล้วเขาแบบไม่ไหวอย่างเงี้ยเราแบบคุยกันได้อะแต่คุณดูแล้วลักษณะนิสัยเขาเป็นคนทะเยอทะยานเขาเป็นคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะดีกว่าวันเนี้ยคือพูดง่ายๆคือดูทรงแล้วรู้เลยว่าคนนี้อนาคตไกลอะแบบนั้นน่ะก็แปลว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในสถานะเนี้ยตลอดไปเขาก็จะสร้างตัวขึ้นมาให้มีเงินมีทองมั่งคั่งขึ้นเพื่อที่จะดูแลคุณได้ถ้าเคสนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ลองไปพิจารณาแล้วตัดสินใจดูครับ
โอเคค่ะงั้นพาเราไปเลี้ยงข้าวหน่อยดิ
ไปดิโอเคอยากกินอะไรอ่ะ